กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยท่านประธานผม แปรยติปรับลดของกระทรวงมหาดไทย ยี่สิบ เอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สองแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อย กว่าล้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หมื่นสามพัน ล้าน ท่านประธานด้วยความเคารพว่า ผมข้องใจในหลายเรื่องแต่ขอประเด็นสั้นๆในเวลาห้านาทีว่า ทำไม สำนักงานปลัดกระทรวง จึงซึ่งใส่เงินใน ปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีและส่งเสริมความปองดองของคนในชาติ เพียงยี่สิบห้าล้าน จะปองดองกันยังไงใน เจ็ดสิบห้าจังหวัดอันนี้คือคล้ายๆตั้งงบเพื่อไปใช้เขียนป้ายเท่านั้นนะครับ ยี่สิบห้าล้านเจ็ดสิบหกจังหวัดนี่อันนี้คือเป็นประเด็นที่ผมต้องฝากท่านประธาน ต้องตัดงบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี่ครับ ส่วน เพราะสำนักงานปลัดกระทรวงได้ สี่พัน กว่าล้านท่านประธาน นั้นประเด็นนี้ผมต้องขอว่า ในในหลายท่านพูดไปแล้วเรื่องการก่อสร้างก็ก็ต้องให้ตัดไปเลยครับในส่วนเพราะการก่อสร้างปีหก หกสี่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงได้แปดร้อยกว่าล้าน ครับที่ผมต้องต้องพูดถึงเพื่อบูรณาการบอกว่า มหาดไทยสำนักงานปลัดให้เงินของ ยาเสพติด ในบูรณาการไปยี่สิบสองล้านให้ยังไงท่านประธาน เจ็ดสิบหกจังหวัดอ่ะ ให้ยี่สิบสองล้านเพราะนั้นมันมันคล้ายๆกับ คล้ายๆกับไม่มีความจริงใจในการปราบปรามยาเสพติดครับท่านประธานอันนี้ผมต้องพูดเลยวันนี้ คือกรมการปกครอง ได้เงินมหาศาลท่านประธานครับ เก้าพัน กว่าล้าน แต่ใน เก้าพัน กว่าล้านนี่ผมคิดว่าไม่มีเงินส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านที่พวก ท่านสสอะไรท่านซื้อไปแล้วไอ้พูดไปแล้ว คือที่ผมต้องพูดบอกว่า กรมการปกครองจัดศูนย์ดำรงธรรมระดับอำเภอนี่ให้เงินไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้าน ผมเห็นว่าในเจ็ดสิบหกจังหวัด เป็นพันกว่า อำเภอนี่เงินหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านสำหรับศูนย์ดำรงธรรม ผมว่าศูนย์เปล่าเพราะวันนี้ พี่น้องประชาชน ฝากความหวังไว้อำเภอน้อยมาก เท่าที่ผมเห็นในในบ้านในเมืองบ้านผมนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้าน เสียเปล่าครับตอนนี้พี่น้องประชาชนวิ่งมาหาสสหมด ไม่ไปศูนย์ดำรงธรรมเพราะไปแล้วมันได้ไม่ได้ผล เป็นเสือกระดาษทำอะไรไม่ได้อันนี้ฝากว่า ให้ปรับปรุงกระบวนการใหม่ของการปกครอง ซึ่งท่านได้อันหนึ่งนะผมต้องพูดถึงว่าแผนงานยุทธศาสตร์การสร้างเติบโต อย่างยั่งยืนอนุรักษ์ฟื้นฟูป้องกันและการทำลาย ทรัพยากรธรรมชาติได้ กรมการปกครองได้ สามพันห้าร้อย กว่าล้าน เอาไปทำอะไรครับ ท่านทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน อันนี้ฝากท่านประธานไปกรรมาธิการท่านจัดสรรงบประมาณเนี่ย มันเกิดประโยชน์ไหม เงิน เก้าพัน กว่าล้านเกิดประโยชน์ไหมสลับกรมการปกครองซึ่งบุคคลก็ไม่มีมากมายอะไรอยู่แล้วแต่ที่ผมต้องพูดถึงวันนี้ กรมที่ดิน กรมที่ดินได้เงิน งบประมาณจากกรรมาธิการจัดให้นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล้านตัวเลขกลมๆกรมที่ดินนี่เป็นเรื่องใหญ่ ที่อยู่ใกล้ประชาชนแล้วต้องไปจัดสรรเรื่องออกโฉนดที่ดินเอกสารสิทธิ์ วันนี้กรมที่ดินไม่ทำอะไร หรือทำไม่เต็มที่หรือไม่มีเงิน ถ้าไม่มีเงินเอาจากกรมการปกครองไปเลย เก้าพัน กว่าล้านนี่เอาไปใส่กรมที่ดินในส่วนไหนท่านได้ทำไป ผมอยากเห็นกรมที่ดินมีบทบาท เข้ามาออกเอกสารสิทธิ์ต่างๆจะแม้เป็นนสสามก็แล้วแต่ วันนี้ผมเท่าที่ดูพี่น้องบ้านผม ออกไม่ได้ไปติดนู่นติดนี่ให้ประสาน ส่วนไหนที่ติดกับ กระทรวงทรัพยากรก็ไปประสานงานกันวันนี้มันทำไม่ได้ครับ เรื่องเอกสารสิทธิ์พี่น้องประชาชนเป็นชีวิตจิตใจเขาท่านประธาน ชีวิตจิตใจยังไงก็เขาเนี่ยเป็นเครดิตไม่มีหรอกครับเข้าธกสอย่างน้อยก็มีเอกสารสิทธิ์ไปกู้เงินกู้ทองมาดำรงชีวิตเขาได้ ท่านประธานผมฝากท่านกรรมาธิการทุกท่าน ฝากรัฐบาลด้วยครับส่วนใหญ่ก็เป็นถ้าเป็นรัฐบาลนะครับว่าทำยังไง พี่น้องบ้านผมเขาจะมีเอกสารสิทธิ์ฉะนั้นผมเห็นกรมที่ดินได้ สองพันห้าร้อย ล้านเนี่ย ถ้ามันไม่พอก็เอาจากกรมการปกครองไปนะครับท่านประธานเพราะวันนี้ กรมที่ดินก็แบบนี้แหละครับผมดูแล้วมันมันซ้ำๆกับกรมการปกครองยุทธศาสตร์อนุรักษ์ฟื้นฟูเหมือนกันเลยครับฉะนั้นพอเหมือนกันแล้วทำไมไม่ทำก็ฝากส่วนอย่างอื่นผมไม่ติดใจครับท่านประธานครับขอบคุณมาก